ทั้งหลายพระเดชพระคุณหลวงตาบ่สะดวก อันยับไปใกล้ๆก็ได้เด้อกล่องผมยาน มันมีกรรมบางอย่างอะนะ ครูบาอาจารย์ ผู้ดูแลกล่องเนาะ นะครับปกติก็ทำหน้าที่ไลฟ์สดถ่ายวิดีโอบ้าง กิจกรรมต่างๆญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายมื้อเช้า ออกไปถ่ายภาพครูบาอาจารย์บิณฑบาต เป็นตะเบิงตะเบิงพระใหม่ <laughs> รูปอื่นก็บ่ปานใดแต่ว่ารูปสุดท้าย100 กว่ากิโล150หรือ140กว่ากิโล จีวรผืนใหญ่ๆคนผู้ใหญ่ๆเวลาเพิ่นย่างไปนี่บังหมู่บัดสู่คนเลยแถว โอ้ยขอโทษขออภัยเว้าพื้นนั่นล่ะย่างไปย่างมาบานนี้ อิหยังก็น้ำมันซึมออกมาเด้บานนี้ อากาศหนาวๆแต่ว่าน้ำมันซึมบานนี่บาตรก็หลุดออกจากถลกบาตรเด้บานนี้ สิรอดบ่น้อสิรอดบ่น้อว่าซั่น <laughs> หลุดไปหลุดมาบัดเพิ่นก็เลยอุ้มเอาบาตร อาจารย์สนั่นก็จ้ำหัวสั่นเด้บ่ได้ห่วงพระใหม่เลยโอ้ยวะ พระใหม่ <laughs> ตะลิตนคักนะเนาะ ก่อนจะไปหน้าก็คิดถึงคนข้างหลังบ้างเด้ออยู่ด้วยกันนะครับ ไปฮอด ใกล้สิฮอดหม่องเลี้ยวกับผมอาตมาภาพว่าใกล้จะถึงครึ่งเส้นทางแล้วว่าสั่น อาจารย์อ้วนเพิ่นเลยว่าโอ้ย <laughs> ยังไกลอยู่ เนาะอันนี้เว้าความรู้สึกญาติโยม สามีใหม่คนก็ดีใจ ได้เงินใหม่ๆคนก็ดีใจได้งานใหม่ๆก็ดีใจ แต่ว่าพระนี่ใหม่นี่บ่ดีจักอย่างญาติโยมเว้าความรู้สึกเจ้าของสมัยบวชมา คุ้มผ้านี่เป็นสิ่งที่ยากอีหลี คุ้มแล้วบานสิระวังมันสิหลุดบ่หลุดแฮงยากคักบานจักเป็นหยังมาลุ่มพุ่มพวย เนาะความรู้สึกนี้สุภาพสตรีไม่มีโอกาสได้รับรู้ ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย พระเดชพระคุณหลวงตาบ่สะดวก ก็เลยว่าเว้าธรรมะอิหยังนิทานก็ได้เด้อให้ญาติโยมได้สดับรับฟังซ้ำครูบาอาจารย์ทำภัตกิจเสาแล้วก็ผมอาตมาภาพอยากนำเอาเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง เป็นชาดก เป็นเรื่องราวที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เคยแสดงไว้ เว้าถึงชีวิตนักบวชนี่เด้ มีพระองค์หนึ่งบวชมาใหม่ๆ แต่ว่าก่อนสิบวชนั้นเพิ่นได้ฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลื่อมใสศรัทธา ศรัทธาคักอิลีข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตไว้ในบวรพุทธศาสนา เพื่อศึกษาหลักธรรมวินัย บวชเข้ามาได้ประมาณบ่ได้ถึงพรรษาดอก ออกไปบิณฑบาต ตอนเช้าๆคือมื้อเช้าองค์สิละ พอออกไปบิณฑบาตแล้วมันมีเจ้ากรรมนายเวร จักมาแต่พบใดดอกเจ้ากรรมนายเวรก็ได้บิณฑบาตไปย่ำมื้อเช้า ปกติก็จะไปธรรมดาไม่มีเหตุอันใดแต่ว่าวันนั้นมันพิเศษ พิเศษจังใดเตี้ย มีบ้านเศรษฐีท่านหนึ่ง มีลูกสาวสวย งามคือจังนางฟ้า สิแม่นข่ายวันเกิดเพิ่นก็บ่จักรถจัดแจงเอาภัตตาหารต่างๆ ให้คนใส่ถือมามีโต๊ะมาตั้งไว้เจ้าของกันล่อใส่บาตร ใส่บาตรมาได้หลายได้หลายองค์พระไม่เพิ่นก็สำรวมไปหลุด เอ๊ะ วันนี้ทำไมมีโยมมาใส่บาตรตรงนี้วะสัน มาไกลๆหลุดเงยหน้าขึ้นเบิ่งบ่ได้สำรวมนั่นนะแล้วภาพโหลด เหลียวเห็นหน้าลูกสาวเศรษฐีผู้นี้มันป๊าบเข้าไปในหัวใจโลดเย็นวาบเข้าไปในตนในตัวออกหอนออกรุ่น อันนี้เว้าเอาเองดอกเด้อ เกิดมายังไม่เคยเห็นใครซึ่งงามขนาดนี้มาก่อนวะสัน ย่างเข้ามาท่าสิหอดวัดระยะทางหลายกิโลแต่ว่าหน้าผู้หญิงผู้นี้มันนำมาตลอด นะ นำมาก็คักแล้วบานฉันเข้าบ่ได้ก็เลยเอาไปว่างไว้ นอนคุ้มปุง สิไปใส่ก็อำลำอำลำนำตลอดนั่นนะ กุฏิก็บ่กวดใบไม้ก็โลน ผ้าก็บ่ซักมองมองเศร้าๆครูบาอาจารย์ไปเบิ่งคือจังบ่คือเก่าแต่กี้คือขยันทำวัดสวดมนต์บานนี่บ่เห็นหน้าเห็นตามิดจีลี ก็เลยไปถามเป็นจังไดน้อว่าซั่น พระองค์นี่เพิ่นก็สัจจะสัจจังคักเนี่ย กับผมไม่ค่อยสบายใจโดนข้าศึกจู่โจมว่าซั่น อาจารย์ก็ถามข้าศึกตั้งใดมาอยู่ป่าอยู่เขาจังสี่สิมีผู้ใดมาฆ่า เมื่อเช้าหลายวันที่ผ่านมานั้นออกไปบิณฑบาตผมเห็นมาเบิ่งก็เว้าให้ฟัง อาจารย์ก็ปลอบโยนโอ้ยสิไปหักอีหยังมันบ่แน่นอนดอกชีวิตคนเฮาจักหน่อยก็เฒ่าก็ตายมีแต่ตายสู่คนเนาะ ผมหลับตาก็เห็นนอนก็เห็นฝันก็เห็นว่าเพิ่นเว้า อาจารย์ก็เว้าอุปัชฌาย์ก็เว้าแล้วจนได้จนหลอดก็บ่เศร้าจักเทื่อก็เลย นำพระใหม่รูปนี้เข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็เลยตรัสว่าดูก่อนภิกษุ ลมพายุใหญ่ที่สามารถพัดภูเขาสิเนรุให้หวั่นไหวได้ เหตุไฉนจะไม่พัดกองหยากเยื่อเศษใบไม้เศษกิ่งไม้ต่างๆให้กระจัดซัดเซไปได้วันเพิ่นเปรียบ กิเลสตัวนี้เคยทำให้สมัยเราบำเพ็ญบารมีเป็นพระโพธิสัตว์ ได้รับความทุกข์ทรมานเกือบตายมาแล้ว เหตุไฉนมันจะไม่ทำร้ายคนผู้มีบุญน้อยอย่างเธอวสันพระองค์ตรัสไว้ พระไปน้ำกันได้ยินจังสี่ก็เลยขอความเมตตาอาราธนา ขอความเมตตาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้นำเอาเรื่องราวอดีตเก่าของเพิ่นว่าเพิ่นเคย ประสบพบเจอกับเหตุการณ์จังสี่มาจังใด พระพุทธเจ้าของเฮาก็เลยตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าอย่างนั้น ขอพวกเธอจงตั้งใจฟังว่าซั่น พระเพิ่นก็นั่งฟังอย่างดีเพิ่นได้พนมมือฟัง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮาก็ได้ตรัสว่าในอดีตชาติสมัยที่เราเสวยพระชาติ เป็นพระโพธิสัตว์ยังสั่งสมอบรมบุญญาบารมี เพื่อจะบรรลุอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้า เคยเกิดเป็นลูกของเศรษฐีรวยคัก แต่ว่าพ่อแม่หลุดมาเสียชีวิตไปในวัยที่บ่ควร ทรัพย์สมบัติทั้งหมดก็เลยตกเป็นของพระโพธิสัตว์แต่ว่าพระโพธิสัตว์นั้นพิจารณานั่นนะ พ่อกะตายนี่จากทรัพย์แม่กะตายนี่จากทรัพย์พ่อปู่แม่ย่ากะตาย เราก็คงจะตายเหมือนกัน ก็เลยตัดสินใจนั่นนะเอาทรัพย์สมบัติที่เจ้าของมีอยู่นี่ไปแจกคนทุกข์คนยากแจกให้เกลี้ยง ตัดสินใจบวชเป็นฤาษีอยู่ในป่า ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย บวชอยู่ในป่าได้ฌานได้สมาธิ มีสมาธิเอาสมาธิเป็นบาทของอภิญญาเหาะเหินเดินอากาศไปในสถานที่ต่างๆมีความสุขกับชาญก็เลยนึกถึงคุณอุปการะของชาวบ้านชาวเมืองผู้เคยอยู่นำต่างๆเราควรที่จะเอาบุญบารมีนี้ไปแผ่โปรดญาติโปรดโยมผู้เคยดูแลรักษา ญาติพี่น้องของเราว่าสันอยากให้เขาได้ทำบุญในท่าน ก็เลยเข้ามาในเมืองไปบิณฑบาต เป็นฤาษีได้ไปบิณฑบาต วันนั้นพระราชามหากษัตริย์แอบมอง วันนี้เราจิตใจไม่ค่อยดีอยากจะมองดูสิ่งแปลกๆใหม่ๆก็เลยมองผ่านหน้าต่าง เห็นท่านฤาษีออกบิณฑบาตเลี้ยวเบิ่งสีหน้าใบหน้าแววตา หน้าคนอื่นต่างเศร้าหมองแววตาไม่สดชื่นแต่ว่าฤาษีผู้นี้ มีอาการสำรวมสงบระงับเหมือนกับความทุกข์ในโลก จะไม่มีในจิตใจของฤาษีท่านผู้นี้เลย เหลียวเบิ่งหัวใจเจ้าของรถมีแต่ความทุกข์กันนะพระราชามหากษัตริย์ก็เลย ให้เสนาอมาตย์ไปนิมนต์ฤาษีเข้ามาในพระราชวัง ตรัสถามธรรมะฤาษีก็ให้ธรรมะแก่พระราชาพ่อได้บรรเทาความทุกข์ในจิตในใจ จากนั้นก็อาราธนาท่านฤาษีขอจงเมตตามารับบิณฑบาตเป็นประจำทุกวันทุกวัน และขอจงมาพักอยู่ในอุทยานนี้ข้าพเจ้าจะให้การอุปถัมภ์ค้ำชู ท่านฤาษีไปจนตลอดชีวิตวสัน ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย สร้างอาสมให้ฤาษีในอุทยานให้ท่านฤาษีมาบิณฑบาต ตอนเวลาเช้าท่านฤาษีก็จะเหาะมาบิณฑบาตที่พระราชวังพระตำหนัก แต่ว่า เหตุการณ์ร้ายมันจะเกิดขึ้น ปรากฏว่าประเทศชายแดนของประเทศที่พระราชาปกครอง เกิดมีข้าศึกโจรผู้ร้ายเข้ามาปล้นเข้ามาทำร้ายชาวบ้าน เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พระราชายกทัพไปปราบโจรผู้ร้าย แต่ก่อนจะไปก็เลยสั่งอัครมเหสีไว้นั่นน้องเอ้ย ส่วงที่คอยบ่อยู่นี่ให้เจ้าดูแลพระฤาษีเป็นอย่างดีเด้อ อย่าได้ประมาทพลาดพลังให้เอาอกเอาใจใส่เฮาเฮ็ดจังไดให้เฮ็ดจังสันทุกประการ กำชับกับอัครมเหสีไว้อย่างดี ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย พระราชาก็เดินทัพออกไปปราบข้าศึกเป็นเวลาหลายวัน อัครมเหสีก็ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูท่านฤาษีด้วยดีตลอดมา บางครั้งท่านฤาษีทำวัดสวดมนต์เช้านั่งสมาธิเจริญจิตตภาวนา สมาธิมันดิ่งดีก็เลยอยู่นานๆบางวันก็ออกบิณฑบาต7 โมงเช้า บางวันก็9 โมงเช้าบางวันก็10 โมงเช้าไม่เป็นเวล่ำเวลา อัครมเหสีพร้อมด้วยบริวารตั้ง อาหารบิณฑบาตไว้รอทาดลหลาย ตั้งไว้แต่7 โมง9 โมงก็ยังบ่ทันได้มา10 โมงก็บ่ทันได้มาก็เลยไปสรงน้ำอาบน้ำอาบทา แต่งตัวนอนถ่าอยู่ตรงหน้าต่างมองท่านฤาษีมา ท่านฤาษีวันนั้นนั่งสมาธิดีเหลือเกินก็เลยกว่าจะออกจากสมาธิเป็นเวลา เกือบ10 โมงครึ่ง โอ้ยว่าสมันไก่สิเพ่นละตัวนี่ก็เลยฝ่าว เหาะมาด้วยความเร็วอย่างสูงปับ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 มาเสียงลมพัดผ่า หนังเสือเพิ่น เข้ามาใกล้ๆพระตำหนักอัครมเหสีได้ยินเสียงก็ฟ้าวลุกขึ้นโลดนั่นนะ แต่ว่าเครื่องทรงของพระองค์นั้นมันนุ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก นุ่งกระโจมเอิกไว้ ซุมือกับบ่นุ่งจังสี่ดอกมือนั้นจักเป็นนุ่งจังใด พระฤาษีก็เหาะมานั่นนะบริเวณหน้าต่างทางหน้าต่างที่เคยเข้ามาประจำวิววิววิวมาโลดเห็นปั๊บโลด บ่ได้เห็นหนอเลยนั่นนะ มนเสื่อม ตกตุบลง จากที่เคยเหาะได้คาถาเสื่อมมนเสื่อมชานเสื่อม ตกตุบลงบานนี่ขอให้ปีนจับบาดจับใดขึ้นมาหลับ อัครมเหสีก็รู้ ฮู้ว่าพระฤาษีเป็นจังสีแต่ว่าก็ใส่บาตรให้ ใส่บาตรเรียบร้อย ทุกอย่างมากประการเรียบร้อย พระฤาษีกลับไปบัดฉันเข้าบ่ได้ซั่นแล้วมันฆ่าเจ้ารออยู่บ่เศร้าพระชงก็งามพระสอก็งามพระหัตถ์ก็งาม พระพักก็งามมีแต่ที่งามๆแต่กี้ก็บ่งามเด้อกูแต่งามทีเดียวนี่ล่ะว่า บ่ฉันเขาฉันน้ำบ่ไปบิณฑบาตคือจังเก่าพระราชากลับมาแต่ปราบข้าศึกศัตรูแล้ว ก่อนเราที่จะเข้าไปในพระราชวังควรที่จะแวะไปกราบท่านฤาษีเสียก่อน เข้าไปในอุทยานนี่หกหกใบใหม่กับบ่กวด จักยุ่งจักใหญ่เต็มไปเบิดเอ้าท่านฤาษีบ่อยู่บ่หรือเพิ่นหนีไปแล้วบ่เมียเฮาอุปถัมภ์ค้ำชูบ่ดีบ่ว่าซั่นเข้าไปข้างใน แต่ว่าประตูหันเปิดไว้อยู่ก็เลยค่อยเข้าไป เห็นพระฤาษีนอนคุมโปงเนี่ยนะ ละเมออยู่พระชงก็งามเนาะพระหัตถ์ก็งามเนาะก็เลยถาม ท่านฤาษีท่านเป็นอะไรจึงซูบผอมขนาดนี้เป็นเพราะอะไรวะสัน ฤาษีก็เลยบอกพระราชาข้าพระเจ้าถูกข้าศึกจู่โจม พระราชาก็ว่าหรือแม่นเฮาบ่อยู่นี่พวกอมิตรต่างๆเข้ามาบ่มาทำลายหัวจิตหัวใจของทุโตเฮานี่คือพระฤาษีนี่เฮาเคารพศรัทธาหลายนะนะ ถามต่างๆฤาษีก็บอกตามเป็นจริงญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย บ่แม่นเพียงเท่านั้นเด้บัดพระราชาก็เลยว่าโอ้ยคันพระฤาษีสิมักสิแพงอีหลีข้าพระเจ้าก็พร้อมสิยกภรรยาให้ท่านฤาษีเป็นตามใจท่านฤาษีพระราชากลับไปพระราชวังก็เลยบอกอัครมเหสีให้เจ้าเฮ็ดจังสี่จังสี่จังสี่เด้อข่อยสิวางแผนมอบอัครมเหสีให้แก่ฤาษีฤาษีกระจูงเอาแขนอัครมเหสีออกสิไปอยู่อาสมน้ำกันอัครมเหสีก็เลยว่าดูก่อนท่านฤาษีเราเป็นอัครมเหสีมาก่อนจะไปอยู่กับท่านกลางป่ากลางเขานั้นเราอยู่ไม่ได้เราเคยอยู่ในวังซึ่งยิ่งใหญ่ท่านมีเรือนให้เราอยู่ไหมโอ้ยก็บ่มีแล้วมีแต่กระต๊อบหญ้าหน่อยแล้วอาสมหน่อยๆเอาอย่างสี่เด้อขั้นมักกันอีหลีก็ให้ท่านไปเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านให้มันแล้วเสานั่นให้เอาไม่ดูแป้นหม่องอยู่นั่นให้เอาไม่ยุ่งหลังคามุ้งให้เอาไม่จิกไม่หั่งว่าซั่นฤาษีในชีวิตไม่เคยลำบากเฮ็ดจังไดล่ะมันเอาจังสี่ซาคันบ่มีอีหยังก็ให้ไปขอนำพระราชาเด้อขอเลื่อยขอจอบขอมีดขอซิวขอขวนนำเพิ่นเราไปปั๊มต้นไม้หาเอาต้นมันงามจังค่อยปั๊มฤาษีก็ไปสันแล้วหาเอาต้นดูต้นจิกต้นหั่งต้นใหญ่ๆปั๊มต้นหนึ่งก็ยังพอทนไหวต้นที่สองจักสิถากเป็นเสาเสาหนึ่งแล้วก็ยังเสาที่สองเสาที่สามมาตั้งเป็นเฮือนแล้วอัครมเหสีก็ว่าห้องน้ำก็ยังยั่งเด้อหม่องลูกสิใหญ่ก็ยังยั่งเด้อเหล้าเขาก็ยังต้องเฮ็ดเพราะว่าคนอยู่นำกันหลายคนนี่มันต้องอยู่ต้องกินบ่แม่นอยู่ซื่อๆหาต่างๆไว้พระฤาษีก็พิจารณาสมัยก่อนเราไม่เคยทุกข์ขนาดนี้ว่าสันเพิ่นว่าได้บัดเนี่ยแต่พอจะได้นาลีผู้นี้มาอยู่ด้วยทำไมมันยากแค้นลำบากเหลือเกินว่าสันจากที่คนเคยมีความสุขต่างๆมันเมื่อยปั๊มต้นไม้ต้นนั่นต้นนี้จักถากจักใดทาสิใดเสาทาสิใดเฮือนพิจารณาใครควรไปมาแต่กี้เฮาคือจังบ่ทุกข์ปานนี้บ้านนี่มันคือมาทุกข์แท้ เป็นน้ำอีหยังเป็นน้ำผู้นี้ตัวว่าสันก็เลยจูงแขนอัครมเหสีเอาไปขึ้นพระราชา พอละเด้อบ่เอาเด้อโตทุกข์คักๆตัวนี่ว่าสัน ข้าพเจ้าขอมอบอัครมเหสีคืนให้แก่พระราชา พ่อพิจารณาจังสีแล้วเพิ่นก็เลยนึกความสลดสังเวช มองไปที่แผ่นดินเอาดินเป็นกสิณฌานก็เกิดสมาธิเกิดฌานเกิด ฤทธานุภาพก็เกิดมาเหมือนเดิมก็เลยเหาะกลับไป พร้อมกับบอกพระราชาว่าข้าพเจ้าจะไม่กลับมาอยู่ในเมืองเหมือนเดิมจะกลับไปอยู่ที่ป่า ที่เคยอยู่เหมือนเดิมวสันญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย พระผู้เพิ่นอยากศึกฟังพระธรรมเทศนาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายกอุปมา ปไม่อดีตชาติมาให้ฟัง ส่งจิตส่งใจไปตามธรรมเทศนาด้วยบุญบารมีเก่า ที่เคยสั่งสมมาหลายภพหลายชาตินำพาให้ได้บรรลุ โสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผลสกิทาคามิมรรคสกิทาคามิผล อนาคามิมรรคอนาคามิผลตัดกามกิเลสตัณหาหลุดออกจากจิตจากใจได้บรรลุเป็นพระอนาคามี ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายเด้อพระพุทธเจ้ายกอดีตชาติเพิ่นว่า พระฤาษีในสมัยนั้นก็คือเราตถาคตวสัน อัครมเหสีของพระราชาในคราวครั้งนั้นก็คือ นางวิสาขา ส่วนพระราชาในอดีตนั้นก็คือ พระอานนท์ในปัจจุบันนี้วสัน ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายเด้อ พระเจ้าพระสงฆ์เฮานี่เข้าป่า กะบ่สึกลาสิกขา แต่ว่าอยู่ในโลกภายนอกอยู่ในโลกความจริงต่างๆกิเลส ไฟสามประการ ไฟคือโลภะ ไฟคือราคะไฟคือโมหะโดยเฉพาะไฟคือราคะนี่ มันสามารถจุดติดได้ทั้งในน้ำและบนบกเผาไหม้จิตใจสรรพสัตว์ บ่สามารถสิทิมบ้านทิมเฮือนออกมาบวชได้ก็ย้อนแนวเดียวนี่ล่ะญาติโยม จังว่ามีคนเพิ่นเว้าไว้ว่าถ้าการบวชสบายจริง คนอยู่ได้จริงป่านนี้คนผู้บวช เป็นพระภิกษุสงฆ์ก็คงล้นวัด แต่เมื่อพิจารณาแล้วเห็นแต่คนล้นคุกว่าสันเพิ่นเขียนไว้ อาตมาภาพไปเจอเอ้ามันแม่นคือเพิ่นว่าอีหลีตัวคันว่าสบาย อยู่ในวัดในว่าคือจังบ่หลายแท้บางวัดก็มีรูปหนึ่งสองรูปสามรูป น้อยวัดอีดีสิมีครูบาอาจารย์100 กว่ารูปเหมือนจังหวัดบ้านเขาบ่อของเฮา ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย เนาะวันนี้กับผมอาตมาภาพนำธรรมะสิ่งละอันพันละน้อยเพื่อเป็นขานขั้นเวลา ในช่วงที่ครูบาอาจารย์ทำภัตกิจฉันภัตตาหารเช้าต่อไปก็ขออนุญาตอ่านรายนามเจ้าภาพเจ้าศรัทธาผู้ถวายจตุปัจจัยไทยทานภัตตาหารบำรุง บวรพระพุทธศาสนาจะเป็นหอดใสบุนี่ คุณครู สยุมพรบ่อสุข ขั้นบ่ถือกระทวงเอาเด้อโยมเด้อนาง ลาตีบ่อสุขลาตีหรือท่านี่ท่าตีนี่ ลาตีเนาะบ่อสุข นางสาวไพวันบ่อสุขนายบัญชาบ่อสุขนาง ลักขณา ธรรมวัฒน์นางสาว ฐานุสุขบ่อสุขเนาะทำบุญอุทิศให้คุณพ่อสุขดี แม่บุตรไตบ่อสุข500 บาทปู่ย่าตายายญาติญาติพี่น้องผู้ล่วงลับไป ตลอดถึงเทวดาอารักษ์เจ้ากรรมนายเวรตลอดสรรพสัตว์ทั้งหลายสาธุอนุโมทนา ผู้ใดน้อนี่เนาะบำรุงธาตุขันธ์พระเดชพระคุณหลวงตาโอ้แม่ชีทวิน อาลีกุลถวายปัจจัยจำนวน100 บาทบำรุงธาตุขันธ์พระเดชพระคุณหลวงตา นอ แม่ชีบุญญาพรบุญแสนถวายปัจจัย119 บาทบำรุงธาตุขันธ์พระเดชพระคุณหลวงตา พระอาจารย์ประเวศอาภาทโลพระอาจารย์มหาประเวศอาภาทโล เก็บปัจจัยได้ที่โรงจอดรถ6 ล้อผุนเด้อตั้งผุนเด้อโรงจอดรถ จำนวน500 บาทผู้ใดเด้อเฮ็ดเงินเจ้าของเฮียไว้อาจารย์เพิ่นเก็บได้ มารับเอาเด้อเฮียอยู่หม่องรถ6 ล้อจอดผุนเด้อ ไม่ แม่นบ่ล่ะนี่หึ นางสาวจุฑามาศกจิวภาพร้อมครอบครัว ญาติญาติพี่น้องทำบุญสังฆทานผงซักฟอก3 ถุงใหญ่ น้ำยาปรับผ้านุ่ม6 ถุงใหญ่อุทิศส่วนบุญ ส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรและญาติพี่น้อง ที่ล่วงลับไปแล้วนิพพานะปัจจโยโหตุสาธุอนุโมทนาเด้อเป็นอย่างน้อนี่น้อง พระสรอัตปภาโสร่วมทำบุญสร้างอาคาร ศูนย์บริจาคโลหิตเนาะ เก็บโลหิต เก็บบ่ครับนี่ครับ เก็บโลหิต300 บาท ห่วยแม่นผมอ่านถูกบ่ละนี่ และถวายแม่กุญแจ เพิ่นถวายปัจจัยรวมสร้างศูนย์บริจาคโลหิต300 บาทและถวายแม่กุญแจ ล็อก ห้องโบราณ กุญแจโบราณว่าซั่นนี่ กับผมกับคุณตะเคยเห็นนี่ได้แนวนี้ เนาะ กุญแจล็อกกิเลสบ่ให้กิเลสออกเนาะ จากประเทศสิงคโปร์พุ่นได้หนึ่งตัว นี่ บ่แม่นมาแต่ไกลๆเด้นี่ ขอมอบบุญนี้ให้กับคุณแม่ เกสร กาวเกลี้ยง ถูกบ่ครับเนี่ย เจ้าของเพิ่นอาจารย์สลัดคุณครู พระอุปัชฌาย์ปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอา ทั้งมีชีวิตอยู่และล่วงลับไปแล้วและขออุทิศให้กับพระครูไพศาลวิริยกิจ พ่อท่านเนียมวัดบางไทร และหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นิพพานะปัจจโยโหตุ อ้าวคือสิแล้วเบิดละเนาะ หรือยังอยู่บ่ อ้าวกับผมอาตมาภาพกล่าวสิ่งพละอันมาละน้อย ในช่วงที่เวลาครูบาอาจารย์ทำภัตกิจ แทนพระเดชพระคุณหลวงตาซึ่งไม่สบายก็เห็นว่าสมควรแก่เวลา ขอบุญกุศลทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดจากการกล่าวธรรมะก็ดีบุญกุศลที่ญาติโยม ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนา ครูบาอาจารย์ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมเล่าเรียนเพียรศึกษา ก่อสร้างนวกรรมงานในบวรพุทธศาสนาแม่ชีแม่ขาวผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชู ครูบาอาจารย์บุญกุศลทั้งหมดทั้งมวลนั้นจงมารวมกันเป็นตบะ เป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัยอำนวยอวยผลให้ญาติโยม จงเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยโภคะสมบัติ บริวารสมบัติ โชคลาภร่ำรวยมั่งมีสีสุขคิดสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบแล้วด้วยธรรมขอความคิดนั้นความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ ขอให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรม นำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสุขอันเกษมกล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกันจงทุกท่านทุกคน เทอญ